สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามา เที่ยวชมนะครับงัวอีก ฝูงหนึ่งนะครับพี่น้องมาเจอเคยมาทายแล้วนะครับพี่น้องน่าจะ สามสี่ ปีขึ้นหลังนะครับขั้นจำได้นะพี่น้อง เคยมาแล้วนะครับเทอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา พูดคุยกับคนเลี้ยงนะครับพี่น้องว่าเป็นของไผ่เด้นะครับก็ขออนุญาตเจ้าของนะครับพี่น้องมาบ่พอกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับมีปลายทาง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดโตถึงสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมกับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะพี่น้องคาร์บอมอกพัวอ่อนนะครับ ขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ เทลาดหลังบ่ต้องผสมหยังนะพี่น้อง งัว ท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้งัวน้อยใส่ได้นะครับอายุสิบมื้อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับพี่น้อง เทลาดหลังเลยขวดละร้อยนะครับ ค่าส่งคันเงินโอนก็ห้าสิบบาทนะพี่น้องคันปลายทางค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ มียาไล่แมลงแม็กเวลนะพี่น้องขวดขนาดร้อยซีซีขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ประมาณสามสิบลิตรนะครับ ขวดละสองร้อยบาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะพี่น้องเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่น้องเบอร์โทรหรือจะไปที่เพจ Facebook นะครับ บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง จะพามาคุยกับคนเลี้ยงนะครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ลุงชื่ออะไรนะครับ
ผมเองชื่อแจ้ว
ลุงแจ้ว
อ่า
นะครับ ลุงมาเลี้ยงนานยังครับ
เพิ่งเลี้ยงที่นี่ได้เข้าปีที่สอง
ปีที่สองนะครับ
อ่า
วัวเป็นของใครนะครับลุง
ของนายกมนมเขา
อย่านายกมนมนะครับที่ม่วงค่อมนะครับ
อ่า เขาเขาอยู่นี่แต่บ้านเขาอยู่ไอ้มงคอมนี่
อ๋อครับก็อยู่ที่
เขาก็
ตำบลเขาแหลม
อ่า
อำเภอชัยบาดาล
ใช่จังหวัดลพบุรีอ่า
จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นไงบ้างครับลุงเลี้ยง ตั้งแต่เช้านี้ทำอะไรบ้างครับปล่อยกี่โมงเนี่ยครับ
อ๋อปล่อยก็ไม่เกินสองโมงหรอก
สองโมงเช้า
สองโมงเช้า ก็เข้าก็ บางวันถ้าร้อนจัดก็ห้าโมงกว่าๆก็เข้า
ห้าโมงกว่าเข้าคอกนะครับ
แล้วก็บ่าย ตอนบ่ายก็ บ่ายสองนิดๆปล่อยออก
ไปเลี้ยงไกลไหมครับ
ไกลไหม ตอนเช้าจะไปถึงประมาณไปประมาณที่ก็กิโลกว่า
กิโลกว่าๆนะครับ
ก็กินไปเรื่อยไป
หญ้าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
หญ้าไม่ค่อยดีแห้ง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> หญ้าแย่หน่อย
<laughs> รอฝนหน่อยนะพี่น้อง
รอฝน ก็ต้องถ้าฝนตกมานะถึงจะต้องชั่วหน่อย
ครับ
ตอนนี้อย่างว่านะแย่งแห้งไปหมดอะไรก็ต้องใช้ฟางช่วย
ฟางวันละกี่ก้อนครับ
โดยมากตอนเย็นก็จะให้ประมาณสิบสองก้อนสิบสามก้อน
สิบสอง สิบสาม ก้อนนะครับ
ประมาณ
วัวกี่ตัวครับ
อยู่ระดับประมาณร้อยตัว
ประมาณร้อยตัวนะครับ
ให้ตู้ไปเฉยนะให้แบบพยุงไปเฉย
พยุงไม่ให้โทรมมาก
นั่นแหละ
นะครับ รับจ้างเลี้ยงนี่เขาคิดกันยังไงครับลุง
อันนี้ให้เป็นเดือน
เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละหมื่น
อ๋อ เดือนละหมื่นนะครับ ก็ถือว่ามีที่พักให้นะครับ
ที่พักให้บางทีข้าวปลาอาหารบางทีเขาก็เอามาให้อะไรมั่ง
อ๋อ มีข้าวปลาอาหารให้ด้วย
คือสารพัด นะแต่ข้าวเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ตกลงว่าเขาจะให้หรือเขาจะไม่ให้
นะครับ
คือตรงนั้นคือ
อ๋อแต่เขามาเขาก็เตรียมมา
เขาตอนที่เลี้ยงไม่ได้ตกลงว่าต้องเจ้าของต้อง
ออกค่าข้าว
เอาข้าวให้เรานะคือไม่ได้คุยกัน
ครับ ครับ
คือตอนหลังนี่เขาเอาข้าวมาให้มั่งอะไรมั่งข้าวสารมั่ง
อ๋อ ครับ
แต่ของกินของนั่นนี่เขาก็ซื้อมาให้เลย
อ๋อ ก็ถือว่าดูแลดีนะครับ
นะ
ข้าวปลาอาหารก็ซื้อมาให้นะครับ
กาแฟกาแฟอะไรก็อะไรซื้อ
ซื้อมาให้นะครับ
ซื้อมาให้หมด
เพราะว่าถือว่า
ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นเลย
<laughs>
แหวน
ถือว่าสำคัญนะพี่น้อง คนเลี้ยงวัวนี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจ้างเขาอย่างเดียวนะครับ
เราดูแลดี
เราต้องดูแลเอาใจใส่
ไม่ต้องห่วงเรื่องขนมก็ต้มบางทีตัวไอ้แฟนนายกพนมเขามาเขาจะมาตอนเช้าทุกเช้าบางทีก็มาช่วยเลี้ยง
ครับ ครับ ครับ
มาช่วยเลี้ยงด้วย
ครับ
บางทีก็ซื้อขนมมาซื้ออะไรมาซื้อกับข้าวมาบางทีลูกสาวเขามาเขาก็ซื้อมาให้ก็อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็เหมือนดูแลเหมือนครอบครัวนะครับพี่น้อง
<laughs> ใช่ นั่นแหละ
ดีๆนะครับ เลี้ยงคนเดียวนี่เป็นไงบ้างครับลุง สบาย
ตอนนี้ไม่สบายหรอก
เป็นยังไงครับ
คือ หญ้าไม่มีแล้วไอ้พวกเล็กๆมันจะดื้อ
อ๋อ ครับ
มันจะดื้อ ก็เหนื่อยหน่อย
ครับ ช่วงนี้นะครับ
เหนื่อยหน่อย
แต่ไปทางนี้ข้าวของก็ไม่ค่อยมีมั้งครับ มีไหมครับ พวกข้าวโพดมันอ้อยอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
ครับ
ใช้ลวด ขึงไว้แถบนึงทางอ้อยเขา
อ๋อทางอ้อยทางข้าวโพดก็เอาลวดขึงไว้
อ่าขึงไปเลยขึงไว้
ครับ ก็จะ
อันนี้มันก็จะเบาหน่อยหนักเป็นเบา
ครับ
ใกล้ที่จะขายเนี่ยนั่นก็โดดโดดลวดเมื่อวานก็โดดไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
คือต้องเอาออกอ่ะอย่างนั้นไม่ไหว เรา ออกเขาปลูกของเต็มๆอดเผลอไม่ได้หรอก
ครับ
พอไปตัวไอ้ตัวอื่นมันก็จะตาม คราวนี้ก็จะไปหนักเลยจะเสียตังค์แล้ว
ครับ <laughs> นี่นะพี่น้องต้อง ต้องเอาใจใส่ต้องรู้ทางวัวนะครับ
<laughs> อ่านั่นแหละ
ทางเดินทางไล่นะพี่น้อง ตัวใดค่อยแตกฝูงก็ต้อง
ก็ต้องเอาออกคือตัดสินใจเอาออกไป
ดูดีๆนะครับ
ไปเสียดายก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเสียตังค์
มันเหนื่อยครับ เหนื่อยเสียตังค์
พอพูดก็ยังง่ายเขาปลูกเขาก็ต้องเขาก็อยากได้
ครับ
แต่ก็ไปย่ำไปกินของเขา มันก็ต้องรีบไปหาเจ้าของเขา
ครับ <laughs>
<laughs> รีบชนเลยรีบไม่ต้องให้เขามาหาเรา
ครับ
คือจะวิ่งไปหาเขาเลย ไม่ได้หรอกคือหนึ่งถ้าเราไปหาเขานี่จะคุยกันง่าย
ครับ
พอเขามาหาเราเนี่ยเขาโมโหเราเต็มที่แล้ว <laughs> เราไม่ไปหาเขา
อ๋อนู่น เอาวัวมาอีกแล้ว ใช่เจ้าของไหมครับนะ
นี่นะเขามาดูงัววันเนี้ย
อ๋อ เจ้าของเขา
ไม่ใช่
อ๋อ เขาจะซื้อวัว
คนคนซื้อคนซื้อ
อ๋อ นี่นะ
ให้มาดูตัวนี้แหละ
ครับครับ
ตัวที่บอก
นี่นะพี่น้อง ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูกันที่ ถามใครก็รู้มั้งครับ นายกพนม
รู้รู้รู้
ครับ ครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะครับ
บ้านไทรงามครัวไทรงามเอ้ยบ้านหมู่บ้านไทรงาม
หมู่บ้านไทรงามนะครับ ตำบลเขาแหลมนะครับพี่น้อง ถามหาคอกวัว นายก
นายกมนม
มนมนะครับพี่น้อง น่าจะรู้จักนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ เมื่อก่อนลุงทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่ทำไร่ ก็เลี้ยงงัวขุน
ทำ ครับ
ทำไร่ด้วยแล้วก็เลี้ยงงัวด้วยงัวตัวผู้
ครับ ลุงเป็นคนที่นี่ไหมครับ
บ้านเกิดเลยอยู่ชัยนาท
อ๋อ ครับ
แต่ก็อพยพมาตั้งแต่ อายุสิบห้า
มาอยู่นี่เลยเหรอครับ
มาอยู่นี่ก็เหมือนคนที่เนี่ย
ครับ ก็ถือว่าเป็น อีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวนะพี่น้อง เจอ
ตอนหลังมาก็ทุนไม่ค่อยมีก็อย่างว่า
ครับ ได้ได้มีไหมครับในฝูงได้ขอซื้ออะไรไว้ไหมครับ
ยังยัง
ยังนะครับ
พอตอนนี้หมุนเงินไม่ค่อยทัน
ครับ
ลูกมั่งหลานมั่งโอ้ใช้แต่ตังค์
<laughs> รายจ่ายเยอะนะครับพี่น้อง
รายจ่ายเยอะ ไปพาเขาดูงัว
อ่ะไปนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่นะพี่น้องมีนายฮ้อยมาเบิ่งงัวนะครับ ก็จะดีจังซี่ละนะครับพี่น้อง อาชีพเลี้ยงงัวก็จะมีนายฮ้อยมาฮอดคอกนะครับพี่น้อง ถึกใจเฮาก็ขายนะครับพี่น้อง บ่ถึกใจเฮาก็เลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับ สำหรับอาชีพที่รับจ้างเลี้ยงงัวก็ต้องนึ่งขยันอดทนนะครับ เพราะว่าบางคนก็เลี้ยงแบ่งลูกกันนะครับพี่น้องบางคนก็เลี้ยง เอาเป็นเงินนะครับ บางคนก็เลี้ยงเอาเป็นเงินนำเป็นงัวนำบางทีก็ซื้องัวในฝูงเลี้ยงไปนำนะครับ ก็มีหลายแบบหลายอย่างนะพี่น้องแล้วแต่ตกลงกันนะครับ ได้ ก็ต้องเป็นโชคดีของสองฝ่ายคือ คนเจ้าของงัว ก็โชคดีคันใดคนเลี้ยงงัวดีนะครับพี่น้อง ส่วน ส่วน คนเลี้ยง คันเจอเจ้าของงัวดีก็ถือว่าโชคดีนะครับต่างคนต่างอาศัยกันนะครับเพราะว่าสำคัญทั้งสองคนนะครับพี่น้อง คันใดคนดูแลดีเอาใจใส่งัวเฮาดีนะครับตัวนี้ครับลุงใช่ไหมครับ เฮาก็ได้งัวหลายสุขภาพงัวเฮาก็ดีนะครับการสูญเสียเฮาก็น้อยนะครับ ก็ถือว่า เป็น โชคดีของเจ้าของงัวนะพี่น้อง เพราะว่าการจะหาคน เลี้ยงงัวที่มีใจรักแล้วก็ ในการเลี้ยงนะครับดูแลดีเล่นนำงัวนะพี่น้อง คอยเบิ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับงัวคลอด นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะพี่น้องบ่แม่นแต่เลี้ยงซื่อๆนะครับ บ่แม่นแต่เลี้ยงเอาแต่เงินนะครับพี่น้อง
คล้ายๆกันนี่แหละ ตัวนั้นฉีดยากินยาแล้ว ทีแรกยืนกันกัน
นี่แหละนะครับพี่น้อง อาชีพรับจ้างเลี้ยงงัวนะครับ บางคนก็ตั้งหลักปักฐานได้นะครับเริ่มจากลงแฮงอย่างเดียวนะพี่น้อง <coughs> บางคนก็ สามารถสร้างฝูงงัวได้นะครับจากน้ำพักน้ำแรงมาบ่มีหยังนะพี่น้องมารับจ้างเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ บางคนเลี้ยงห้าปีสิบปีออกไปก็มีงัว เจ็ดแปดโตเป็นสิบโตหรือเป็นฝูงเลยก็มีนะครับพี่น้อง ต้นทุนคนเฮามีบ่ส่ำกันนะครับแต่ว่า ใจคนเฮาเนี่ยบ่ได้วัดกันที่ฐานะนะพี่น้อง ความสู้ความอดทนเนี่ยบ่ได้วัดกันที่เงินบ่ได้วัดกันที่ฐานะนะครับ ขอแค่มีใจมักที่จะเลี้ยงที่จะอยากได้นะครับ ขนขวายอดทนเพียรพยายามนะครับ สักวันก็ต้องมีแหละนะพี่น้องจักมื้อก็ต้องมี มีหน่อยมีหลายก็ตามระยะเวลานะครับ มีหน่อยแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาเฮาก็บ่บ่เสี่ยงจะขาดทุนมันก็เป็นของเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหน่อยแต่ว่าบ่แม่นเงินร้อนนะครับบ่แม่นเป็นเงินร้อนที่จะแบบยืมมาซื้อเลี้ยงนะครับ หรือเอาเงินเก็บมานะพี่น้องเงินเก็บมาซื้อเลี้ยงก็ดีนะครับก็ขอแค่อดทนตั้งใจนะครับพี่น้องจักหน่อยก็ต้องเป็นมื้อของเฮานะครับเฮาบ่ได้ไปหยิบยืมคนมาซื้อทีเดียวยี่สิบ สามสิบโตเฮ็ดคอกเบิดเป็นแสนเป็นล้านนะครับอันนั้นถึงเฮามีถึงคอกงามมีงัวหลายแต่เฮาซั่วสิเลี้ยงลูกได้ผลผลิตได้กำไรคืนนะครับโดนอาจจะเป็นห้าปีสิบปีซั่วสิได้ทุนได้กำไรซั่วสิได้ทุนคืนนะครับแล้วก็จะได้ทุนงัวคืนทุนคอกคืนได้ทุนที่ลงทุนไประหว่างห้าปีสิบปีบ่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงเรื่องอาหารเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคืนนะครับและซั่วเฮาสิได้รับกำไรเต็มๆก็ถือว่าใช้เวลาโดนนะครับสู้แบบมีสองสามตัวคอกไม้หลังคาสี่ห้าแผ่นแต่ว่าเป็นเงินเงินเก็บเฮาเงินน้ำพักน้ำแรงเฮาเลี้ยงโตสองโตนะครับเฮาเลี้ยงห้าเดือนหกเดือนนะครับได้กำไรสี่ห้าพันได้กำไรหมื่นสองหมื่นนั่นก็ถือว่าเป็นกำไรสุทธิของเฮานะพี่น้องหักค่าแรงไปเฮาได้กำไรกว่าไปลงทุนได้กำไรเร็วกว่าไปลงทุนแบบเป็นแสนเป็นล้านนะครับพี่น้องเฮาลงทุนแค่หลักหมื่นเนี่ยเฮาเลี้ยงระยะเวลาสี่ห้าเดือนปีหนึ่งได้กำไรหมื่นสองหมื่นหักค่าแรงออกนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าได้กำไรเร็วกว่าเลี้ยงหลายๆนะครับพี่น้องนี่แหละนะพี่น้องแนวทางแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับในคลิปต่อไปจะเว้าเรื่องคนที่จะซื้องัวให้คนอื่นเลี้ยงนะครับต้องต้องเบิ่งอย่างแน่นะครับพี่น้องต้องขอคนระวังขอคนมีนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ